สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากวันนั้นครับเพื่อนๆก็คือว่าถ้าเราเนี่ยไม่คิดอะไรเลย ไม่ฝันอะไรเลย แล้วเป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อยว่าเอ๊ะวิธีการมันจะมายังไง เราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้มันพอเราเกิดความกังวลครับ เราจะส่งคลื่นความกังวลออกไป พอเราส่งความกังวลออกไปปุ๊บสมองเรามันจะหยุดทำงานทันทีกฎจากของจักรวาลมันจะหยุดทำงานทันที แล้วเขาก็จะไม่ส่งสิ่งที่เราต้องการมาให้นั่นเองครับดังนั้นครับเราก็คิดใหญ่ไปเลยอย่าคิดเล็กนะครับผมเพราะว่าถ้าคิดเล็กเนี่ยมันจะเหนื่อยมากๆเพราะว่าเราจะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจของเราใส่เข้าไป เราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจนและรู้ว่าตัวเองทำไปเพื่ออะไร
อย่างตอนนั้นครับตัวผมเองก็มีปณิธานอันแรงกล้าว่าเฮ้ยผมเนี่ยจะต้องเก็บเงิน หนึ่งแสน บาทให้ได้เพื่อนำเงิน หนึ่งแสน เนี่ยไปต่อยอดไปลงทุนเพื่อการเกษียณของผม ดังนั้นครับโอ้โหเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยที่เราทุกคนเนี่ยเกิดมาเราจะต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเราเนี่ยเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาอยากจะได้อะไรแล้วอะไรกันแน่นะที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริงถ้าเป้าหมายนั้นครับไม่ได้ทำให้เรามีความสุขเลยคุณจะไม่มีทางไปถึงมันอย่างแน่นอนเพราะคุณจะไม่มีปณิธานอันแรงกล้าและก็อยากให้ทุกคนลองตอบดูว่าคุณทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆหลายคนหลายท่านครับได้มีโอกาสคุยกับผมบอกว่าอยากมีร้อยสิบล้านร้อยล้านพันล้านผมถามกลับไปว่าอยากจะมีเพื่ออะไร แต่เขาดันตอบไม่ได้ครับเห็นไหมครับว่าโอ้โหเรายังสับสนกับชีวิตของเราอยู่เลยอะเราอยากจะมีเงินเยอะๆเอาไว้ก่อนแล้วค่อยไปซื้อแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าในชีวิตเนี้ยผมยังไม่เคยเห็นใครสักคนที่ทำแบบนั้นและประสบความสำเร็จสักกับคนเดียว ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับผมที่เอ๊ยยังอาจจะยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งผมเองก็อยากจะให้เราครับเชื่อเนาะเชื่อในตัวเราเองว่าเราเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเราสามารถเป็นได้มากกว่าที่เราคิดเราคิดอะไรสิ่งนั้นเกิดขึ้นได้เสมอเราอยากได้อะไรสิ่งนั้นเราได้มาเสมอเราทำตัวเหมือนกับเป็นพระเจ้าเลยครับเพื่อนๆอยากได้อะไรก็เสกอยากได้อะไรก็สั่งแต่ว่ามันต้องเริ่มต้นจากความคิดของเราก่อนความคิดในที่นี้ก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเราอ่ะอยากจะได้อะไรก่อนโอเคไหมเพื่อนๆซึ่งความคิดของเราเนี่ยมันคือจุดไอมันคือจุดประกายทุกสิ่งทุกอย่างมันคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเพราะว่าความคิดก่อให้เกิดความรู้สึกครับเพื่อนๆความรู้สึกก่อให้เกิดการกระทำและการกระทำก็ก่อให้เกิดผลลัพธ์เห็นไหมว่ากว่าที่มันจะเกิดผลลัพธ์ได้มันจะมีโปรเซสมันจะมีกระบวนการของมันนั่นเองครับ ดังนั้นครับอยากจะให้เราทุกคนเนี่ยได้จินตนาการแบบเต็มที่ไปเลยใส่จินตนาการของเราไปอย่างเต็มที่แล้วก็รอรับเท่านั้นเองหรือที่เรียกว่าจินตฟินนั่นเองครับคือจินตนาการแล้วก็ฟินกับมันโอ้ฉันได้มาแล้วเรียบร้อยและมันกำลังเคลื่อนที่เข้าหาฉันประกอบกับที่ฉันเนี่ยกำลังลงมือทำเพื่อเคลื่อนที่เข้าไปหาเขาเช่นเดียวกัน